Welcome back Raftar Motor วันนี้เรากลับมาพร้อมกับอีกหนึ่งรถยนต์ไฮบริดยอดนิยมในประเทศไทยที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือ Haval H หก HEV รถ SUV ที่สร้างกระแสแรงในตลาดไทยมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว เพราะมันไม่ใช่แค่รถอเนกประสงค์ธรรมดา แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้ความคุ้มค่า ความล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นในระดับที่คู่แข่งต้องหันมามองอย่างจริงจัง วันนี้เราจะพาคุณไปดูทุกจุดทุกมุมตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนความประหยัดความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดราคาในประเทศไทยพร้อมประสบการณ์การใช้งานจริงว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ผู้ใช้ชาวไทยแค่ไหน และยังคุ้มค่าสำหรับปีนี้หรือไม่ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ Haval H หก HEV กันก่อนเพราะนี่คือสิ่งแรกที่ใครเห็นก็ต้องหยุดมอง รถรุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ที่ค่อนข้างดุดันและทันสมัยมาก กระจังหน้าแบบ Star Matrix Design ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษทำให้ตัวรถดูมีความพรีเมียมและทรงพลัง ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ต ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่คมชัด ช่วยสร้างบุคลิกให้รถดูมีมิติและบึกบึนมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่นท็อปมีความสวยเด่นและกลมกลืนกับตัวรถได้เป็นอย่างดี เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกออกแบบมาให้ลู่ลมเพื่อลดแรงต้านทำให้ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบมีความยาวต่อเนื่องแบบ light bar มอบความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นในตอนกลางคืน บอดี้ทั้งหมดดูลงตัวแบบ SUV ระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะจอดอยู่หรือวิ่งอยู่บนถนนก็ให้ความรู้สึกหรูหรา เปิดประตูเข้ามาดูภายในคุณจะได้รับบรรยากาศที่แตกต่างจาก SUV ทั่วไปอย่างชัดเจน เพราะ Haval H หก HEV เน้นการออกแบบแบบมินิมอลล้ำยุค เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีมากคอนโซลกลางถูกดีไซน์ให้โปร่งโล่งและใช้งานง่าย หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Infotainment แบบเต็มรูปแบบทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาตรวัดขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วให้ข้อมูลครบถ้วนคมชัดทุกสถานการณ์ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้สบายแม้เป็นการเดินทางไกล ช่องเก็บของในรถมีให้ใช้งานหลากหลายและจัดวางได้อย่างลงตัว บนหลังคามี panoramic sunroof ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและเพิ่มความพรีเมียมขึ้นไปอีกระดับ มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดของรถรุ่นนี้ นั่นคือสมรรถนะของระบบไฮบริด Haval H หก HEV ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ตัวเลขนี้เทียบชั้น SUV ระดับราคาแพงกว่าได้สบาย การทำงานของระบบไฮบริดถือว่านิ่มนวลและเงียบมาก โดยเฉพาะในโหมด อี วี ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว การออกตัวของรถลื่นไหลไม่มีอาการกระตุกระหว่างเปลี่ยนกำลังจากเครื่องยนต์ไปมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ถูกตั้งค่ามาอย่างดีทำให้ทั้งการเร่งแซงและการขับทางไกลตอบสนองได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างของ H หก HEV ถูกจูนมาให้ค่อนข้างนุ่มสบายเหมาะกับถนนในเมืองไทยที่มีรอยต่อและเนินลูกระนาดเยอะ รถสามารถซับแรงกระแทกได้ดีและยังให้ความมั่นคงในความเร็วสูง พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีไม่เบาจนเกินไปและไม่หนักจนเหนื่อยเวลาเลี้ยว ระบบเบรกตอบสนองดีและระยะเบรกชัดเจน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกจังหวะขององค์การขับเคลื่อน ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้หลายคนเลือกซื้อ Haval H หก HEV เพราะรถคันนี้ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและรูปแบบการขับขี่ ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ หากขับในเมืองแบบเรื่อยๆใช้โหมด EV บ่อยๆ ค่าเฉลี่ยจะยิ่งดีขึ้นไปอีก ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Haval H หก HEV จัดเต็มเหมือน SUV ยุคใหม่หลายรุ่น แต่ในราคาที่ถูกกว่าระบบที่ให้มานั้นเต็มมากทั้ง Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วตามคันหน้าอย่างอัตโนมัติ Lane Keep Assist ที่ช่วยประคองพวงมาลัยให้อยู่ในเลน Blind Spot Detection เตือนเมื่อมีรถอยู่ด้านข้าง Autonomous Emergency Braking ช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงจะชน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้ภาพชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การจอดง่ายขึ้นมาก และยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนรถตัดหน้าในทางแยกถือว่าครบแบบจัดเต็มเกินราคา มาถึงราคาของ Haval H หก HEV ในประเทศไทยปัจจุบันมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นคือรุ่น Pro และรุ่น Ultra โดยราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Pro และ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Ultra ซึ่งหากเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมรรถนะดีไซน์ความปลอดภัยและออปชั่นภายในถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดไทย เช่น Honda ซี อาร์ วี Toyota Corolla Cross หรือ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เพราะหลายระบบที่คู่แข่งต้องเพิ่มแพ็กเกจพิเศษ ใน Haval ได้ให้มาเป็นพื้นฐานแล้ว ประสบการณ์จริงจากผู้ใช้งานในไทยส่วนใหญ่พูดตรงกันว่ารถเงียบมาก ช่วงล่างนุ่มเบาะนั่งสบายเทคโนโลยีจัดเต็มแบบรถยุโรปในราคาจีนที่คุ้มค่าสุดๆ จุดที่หลายคนประทับใจคืออัตราเร่งที่แรงแบบรู้สึกได้จริง ไม่ใช่แรงแค่ตัวเลขบนสเปคและความประหยัดก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม อีกทั้งยังมีดีไซน์ที่ดูหรูหราเหมือนรถราคาแพงกว่าเป็นเท่าตัว ในขณะที่จุดที่ยังมีคนตั้งข้อสังเกต คือศูนย์บริการบางพื้นที่ที่ยังไม่ครอบคลุมมากนัก แต่โดยรวมแล้วถือว่าในปีนี้ Haval H หก HEV ยังคงเป็น SUV Hybrid ที่คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดไทย เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การขับขี่ความปลอดภัยเทคโนโลยีระบบไฮบริดที่ล้ำยุคและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้ Haval H หก HEV กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นและตอบโจทย์คนไทยในยุคที่ต้องการรถที่ประหยัด คุ้มค่าและมีฟีเจอร์ครบแบบจัดเต็มหากคุณกำลังมองหา SUV Hybrid ในงบประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสาม ล้านบาทรถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม